ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เห็นวิดีโอจากต่างประเทศ เขาสอนให้ A I เนี่ยมันเดินได้ ไม่ว่าจะจากช่องของ Code Bullet หรือจากช่องที่ผมชอบมากๆอย่าง Dani ผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน และ A I เนี่ยมันมักจะมีเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นบ่อยๆ อย่าง Multi-Agent ของ OpenAI ที่มี A I เนี่ยใช้บั๊กของเกมเนี่ยเพื่อชนะคู่แข่ง
ディオ。
ほう、向かってくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。ロードローラーだ。
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะลองดูว่าเราจะสามารถทำให้ A I เนี่ยมันเดินได้หรือเปล่า โอเคคำถามถัดไปคือ แล้วเราจะทำยังไงให้ A I มันเดินได้ล่ะ คำตอบก็คือเราจะใช้ Neural Network ซึ่งมันเปรียบเสมือนกับสมองของ A I พอเราเอาสมองใส่ตัวละครไปเนี่ย มันก็จะเดินได้ และเนื่องจากว่าผมไม่เคยใช้เครื่องมือบางตัวดังนั้น ผมจึงต้องดูคลิปสอนบน YouTube แล้วก็ลองกับโปรเจกต์ง่ายๆ แค่ให้ A I เนี่ยมันเดินไปชนกล่อง ซึ่งผลก็ออกมาค่อนข้างดี ดังนั้นก็ถึงเวลาที่แก จะฝึกเดินแล้วยังไงล่ะ <laughs> เริ่มที่เราสร้างตัวละครนั้นก่อน แล้วก็วางตำแหน่งแขนขาให้ดี What? What the fuck? ตอนนี้เนี่ยเรามีตัวละครให้กับ A I แล้ว แต่ว่ามันจะรู้ได้ไงล่ะ ว่ามันควรจะเดินไปทางไหน ถ้าเกิดให้สอนเองมันก็คงไม่ไหวแหละ โอเค พอลงมาแล้วตั้งใจเดินนี้นะ ค่อยๆเดินสวยๆงามๆโอเคไหมเฮ้ย บอกให้ตั้งใจฟังไงเอ๊ะบอกให้เดินดีๆ บอกให้เดินดีๆ เดินดีๆ อ้าว แล้วจะทำไงให้มันรู้ล่ะทีนี้ สิ่งที่จะทำให้มันรู้ก็คือ reward ถ้าเดินไปข้างหน้าได้ถูก ก็จะได้ reward แต่ถ้าเกิดเดินถอยหลังหรือว่าล้ม จะได้ reward ติดลบไป simple สุดท้ายคือเราจะใช้หัวมันเนี่ยเป็นแกนในการวัดระยะทาง และถึงเวลาที่มันจะต้องฝึกเดิน และในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า A I จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นปลาหมึกแล้วมั้ง <laughs> แต่เนื่องจากว่าการเทรนมันต้องใช้เวลาดังนั้น เราจะทิ้งมันไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวนะ หน้านี้ เอ่อจริงๆมันก็แค่รูปอะครับ A I ยังโง่เหมือนเดิม อืม หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนเนี่ยดูเหมือนว่า A I ของเราจะ เอ่อ หลังจากลอง debug มาสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็พบว่าแรงในการเคลื่อนที่มันเยอะไปหน่อย โอเค โอเค มันไม่หน่อยก็ได้ พอลองลดแรงมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ A I ของเราก็ฝึกเดินสี่ขาแทน หลังจากทนดูมาสักพักเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า หรือแขนมันจะเกะกะนะ <laughs> เอาจริงๆก็น่าสงสารอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพอไม่มีแขนเนี่ย balance ของตัว AI มันก็ยากขึ้น AI มันจึงตัดสินใจที่จะ พุ่งตัว ใช่ครับ พุ่งตัว ที่แย่ที่สุดคือมันได้ reward เยอะด้วยเนี่ย หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ AI เป็นคนกำหนดทุกอย่าง เช่นมุม แรง มันคงยากไปหรือเปล่า ดังนั้นเราจะลองเปลี่ยนให้ AI เป็นคนควบคุมทิศทางการหมุนแทน เช่น ไปทางซ้ายอย่างเดียว ไปทางขวาอย่างเดียว อืม นี่ขนาดเล่นเองอย่างง่ายเลยเนี่ย AI ก็ต้องทำได้แหละ อืม ต่อมาเราจะลองสร้างเลเซอร์เพื่อกดดัน AI ให้มันเดินเร็วขึ้นไปอีก แต่ดูแล้วเหมือน เหมือนเราก๊อปเข้ามา ดังนั้นเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Red Zone เป็นไง โคตรเนียน หลังจากผ่านมาสักพักดูเหมือน AI เราจะหัดเดินได้แล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาลองใส่แขนกลับเข้าไปแล้ว ทุกคนครับ หลังจากที่เราได้ train AI ตัวนี้มานานกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมง ในที่สุด ถึงแม้ว่า AI เราจะไม่ได้เดินอย่างที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยมันก็เดินได้ดีกว่าเมื่อ เทียบกับที่ผ่านมานะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า train นานกว่านี้เนี่ย หรือว่าแก้ reward อีกนิดหน่อยเนี่ย ก็น่าจะได้ดีขึ้นกว่านี้แหละ และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ย อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย